ครับผมเช้านี้บรรยากาศแบบนี้ฮะ เย็นๆนะ จิบกาแฟกันสักแก้วหนึ่งนะ กับมุมสวยๆของน้าเล็กนะเป็นมุมไม้มงคลนะ ก็จัดไม้มงคลรวมกันนะ เป็นโต๊ะ สวยๆงามๆนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ยามเช้า ก็ กาแฟสักแก้วหนึ่งก่อนที่จะไปทำงาน ก็มีความสุขกับโซนต้นไม้ของเรานะและก็มีการจัด ปรับปรุงมุมแต่ละมุมนะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละ สัปดาห์2สัปดาห์หรือเดือนหนึ่ง วันนี้ก็ได้โอกาส นะ จัดมุมกาแฟสวยๆนะบริเวณ นี่แหละ ใต้ถุนแฟลตเรานี่แหละ มุมกาแฟกับไม้มงคลของน้าเล็กนะก็ นี่แหละไม้ที่เรามีอยู่ก็ ปลูกกันเข้าไปนะเมื่อปลูกเสร็จแล้วก็เอา จัดแต่งนะ สามารถที่จะเคลื่อนย้ายปรับปรุงนะ เปลี่ยนแปลงในการจัดแต่งสวนในแต่ละที่ แต่ละมุมนะ นี่ก็ กวักมรกตใส่กับกระเช้าเก่าๆดูมีคุณค่านะ ส่วนตัวนี้ก็เนี่ยแหละ ว่านงาช้างลายกับแม่ไก่นะฮะไก่นำโชคนะ ไก่แห่งโชคแห่งลาภเห็นไหมฮะ หางไก่สวยงามเลย อันนี้ เศรษฐีเรือนในนี่สวยงามเลยฮะนะ เอาไว้ในเรือนนั่นแหละ ถือว่าไม้แห่งโชคแห่งลาภนะตระกูลเศรษฐีนะฟังแล้วก็น่าสนใจน่าเลี้ยงน่าปลูก หมายถึงเงินหมายถึงทองทั้งนั้นแหละฮะนะ ดูแม่ไก่สิ น่ารักใช่ นี่แหละความสุขก่อนที่จะไปทำงานนะก็ ชื่นชมผลงานของเราในแต่ละวันไป ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้บรรยากาศหน้าหนาวหนาวเนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงนะ มีโอกาสที่จะเป็นหวัดกันได้นะ พอเป็นหวัดแล้วก็จะเครียดนึกว่าเป็น โควิดนะ เดี๋ยวนี้ไม่กล้าเป็นหวัดกันเลยฮะนะ ต้องดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีเช้ามาอาหารอุ่นๆนะ น้ำอุ่นๆกาแฟอุ่นๆนะ น้ำขิงอุ่นๆนะแล้วก็ชาอุ่นๆบางคนก็ดื่มนมน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะนะ พยายามหลีกเลี่ยงของที่เป็นเย็นๆนะ เดี๋ยวอาจจะทำให้เราเป็นหวัดได้ เพราะฉะนั้นก็ นะอย่าลืมดูแลสุขภาพกัน สำหรับวันนี้ ด้วยความปรารถนาดีจาก น้าเล็กช่องกิตนัยสารพีครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ